อันนี้ใช่ไหมทุกคนที่ลิซ่าเขามาถ่ายคลิปถ่าย MV อ่ะ เนี่ย ตึกเนี้ยออสการ์ โรงหนังออสการ์เนี่ย ใช่ปะใครที่เป็นแฟนคลับลิซ่าช่วยบอกหน่อย เนี่ย เรามาถึงตรงนี้ละตามรอยลิซ่า ตรงนู้นเป็น Airport Rail Link เดี๋ยวบีบี้ก็ พาเพื่อนๆนะคะ มาตรงที่ โชว์ดีซี ตอนนี้ก็คือตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งแบบ เงียบเหงามาก นะคะ เดี๋ยวบีบี้จะ เริ่มต้นคลิปสตาร์ตตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นคลิปใหม่เดี๋ยวบีบี้จะไปแถวเพชรบุรี จะหานั่งมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ แล้วก็ แต่ก่อนอื่นเนี่ย พามาเดินดูตรงนี้ก่อนแถวโชว์ดีซีนะคะ อุ้ยลมเย็นมาก ตรงมีลูกชิ้นทอดด้วย เดี๋ยวเราไปตรงนู้นนู่นนะ ไปตรงนู้นกัน มันจะไปได้หรือเปล่า คือบีบี้จะไปแถวเพชรบุรี แล้วก็แถว อะไรอะ การท่องเที่ยว นะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะไปกันได้ไหม อันนี้ก็เป็นห้างใช่ไหม ตึกแกรนใช่ไหม โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีบี้หามอเตอร์ไซค์เพื่อขี่ไป อุ้ยตรงนี้ลมเย็นมากเลยอะ อ๋อ นี่เป็นสนาม อ๋อ ลมเย็น ลมเย็น ลมเย็นมาก <laughs> มาตอนกลางคืนนะ มันไม่เจอรถแล้วอะ อ้าว สรุปกูเดินมาทำไมเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ปะ แบบที่ชาร์จ EV อ๋อ นี่เราก็แว้นไปเลย วัดอุทัยธาราม เพราะว่าเราเหนื่อยแล้ว อันนี้เป็นวัดอุทัยธารามนะคะ แถวเขตบางกะปิ ห้วยขวาง
อันนี้เป็นคลองเก่าฮะ
อะไรนะคะ
คลองบางกะปิ
อ๋อ
แต่เขาบางกะปิเขาย้ายไปอยู่นู่นแล้วตลาด
บางกะปิเหรอคะ
ใช่อันนี้เป็นคลองเก่า
อ๋ออันนี้เป็นคลองเก่า ลมเย็นมากเพื่อนๆ เพื่อนๆลมเย็นมากเลยนะ เพราะว่าแบบ แต่ฝนก็ยังดีนะฝนที่ฝนยังไม่ตก อันนี้เป็นคลองเก่าบางกะปิที่พี่วินบอก เพชรบุรีตัดใหม่ นี่เราก็มาตรงที่แถวถนนเพชรบุรีกันบ้าง
ไม่อยู่หน้าตรง
นี่เนาะ พร้อมพงษ์เอกมัยคลองตัน
อันนี้ก็เรียกว่าถนนเมื่อกี้เรียกถนนเพชรอุทัย
อ๋อเพชรอุทัยใช่ไหมอ๋อถนนเพชรอุทัย
นั่นเพชรบุรีตัดใหม่
อันนี้เพชรบุรีตัดใหม่ นี่เป็นแสงสีกรุงเทพ อ๋อตรงนี้ Airport Link
เรื่องนี้แอบลิงก์มาตัด
ใช่มักกะสัน
นี่มัน MRT ที่
รถติดเลยนะ <laughs> ค่ะ รถติดเลย พระรามเก้า
มีหลงอยู่แล้วมาจริงอ่ะ
อ๋อ <laughs> ตกใจ
เราทำอย่างนี้แหละ
ค่ะค่ะ
ไม่ไป
นี่ไง อันนี้ก็เป็นแถวเพชรบุรี อันนี้ตึกการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะถึงแล้ว โอเคค่ะ50เนาะ โอเค
ผมลดให้ไม่ไรเพราะว่าตอนเย็นไม่ค่อยติดเท่าไหร่
อันนี้ก็คือ Amazing Thailand ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ป่ะเดี๋ยวเราก็เดินไปดูกันต่อนะคะ อันนี้ก็ มากันในส่วนของถนนเพชรบุรีนะคะ ทีนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จัก ใครเคย บางคนชอบลิซ่า นะคะ บางคนชอบลิซ่า ก็เลยอยากจะถามแฟนคลับของลิซ่าว่า เนี่ยตรงเนี้ยเป็นสถานที่ MV ที่ลิซ่ามาถ่ายคลิปใช่ที่มาถ่าย MV ใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ยออสการ์เนี่ย ใช่ไหม ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี เราก็เลยแบบลองมาดูกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาดู กันว่าแบบใช่ไหม คือจริงๆบีบี้เคยมาแถวนี้ตรงข้ามก็เป็นตึกธนภูมิ เมื่อกี้เป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ <laughs> ตกใจคิดว่าอะไรเขาบอกให้ไปได้ นี่นะคะ ซอยเนี้ย นะคะ นี่ไง สาธารณรัฐ อะไรอะสาธารณรัฐอะไรอะ สถานทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต อันนี้เป็นตึกธนภูมิ เนี่ยที่ลิซ่ามาถ่ายคลิป ถ่าย MV นั่นแหละ ก็เลยมาถ่ายทำคลิปบริเวณนี้นะคะ ไป เดี๋ยวเราเดินกัน อันนี้ททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แถวๆนี้เป็นเพชรบุรีนะคะไม่ใช่จังหวัดเพชรบุรีนะ เมื่อกี้เหมือนเห็นตลาดเดี๋ยวเราค่อยไปตลาดกัน เนี่ย นะคะ เนี่ยที่ลิซ่ามาถ่าย MV ไปประตูน้ำก็ได้เนี่ยราชปรารภ ประมาณนั้น เออ มียำด้วยอ่ะ <laughs> นี่ไงที่ลิซ่ามาถ่าย เนี่ยสถานที่เนี้ยที่ลิซ่าแบ็คพิงค์มาถ่ายอ่ะ มีกับข้าวมีอะไรขาย เนี่ยอันนี้เป็นโรงหนังออสการ์เก่านะคะที่ ลิซ่าเคยมาถ่าย MV นะคะแต่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เขาไม่ให้เข้าเนาะเขาล็อกเอาไว้ อันนี้ตึกอาคารธนภูมิ นะคะ อันนี้ก็เป็นป้ายรถเมล์ เป็นป้ายรถเมล์ประมาณนี้แล้วก็มีเซเว่น เมียว เขาทักทายเรา ข้างล่างนี้ก็มีอันนี้เป็นซอยเพชรบุรี39ที่ลิซ่ามาถ่าย MV อ่ะ นี่แหละตรงนี้แหละ อ๋อเขาไม่ให้เข้าไป เนี่ยอยู่ได้แค่เนี้ย ททท.ททท.ก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปะ เดินไปต่อ <laughs> เดินไปต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถึงเพชรบุรี MRT เพชรบุรี อันนี้ โอ๊ย ซอยเพชรบุรี 41 ประมาณนี้แหละค่ะ อ่ะ ยังไหวอยู่ ก็เลยพามาเดิน พี่ๆขอมาดูแบบเรื่อยๆนะ ขอพาพี่ๆทุกคนมาเดินดูเรื่อยๆ เพื่อนๆมาดูเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันน่ะไม่ไหวนะ ก็เลยขอเป็นตอนคืนได้ไหม แต่ตอนคืนแล้วเรามีกล้องเราจะกลัวอะไร กล้องเราชัดขนาดนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับ สมัยที่บีบี้เคยเรียนจบ การท่องเที่ยวอะนะ ที่ธุรกิจบัณฑิตอะเราก็ต้องรู้จักตรงนี้อยู่แล้ว ที่เนี้ย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นหน่วยงานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่ทุกคนต่างก็ต้องรู้จัก เวลาเราไม่รู้นะว่าที่เนี่ยเขาฝึกงานได้ไหมอ่ะ เผลอเวลามีน้องๆที่เป็นนักศึกษาท่องเที่ยวด้วยกันน่ะ ที่เขาต้องการหาที่ฝึกงานนะก็ลองไปสอบถามเขาดูนะ เราไม่รู้ ประมาณนี้แหละ อันนี้ซอย 43นี่ มีพวกร้านอาหารตามสั่ง มีนวดก็มี 43/1 เพชรบุรี ดูกัน โอ้ ขยะยังเต็มอยู่เลย โรงเรียนเซนต์ ดอมินิก นะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองมาดูกันนะคะ ตรงวิทยาลัยดอบอสโกนะคะ อันนี้เป็นหมายเลขรถประจำทาง ลองมาดู ลองดูกันนะ ป่ะ เดี๋ยวพี่จะเดินขึ้นสะพาน โอ๊ย อันนี้วิทยาลัยดอนบอสโก ลิสา ชู โอ้อันนี้มีตลาดด้วยเว้ย อ่ะมีอะไรกินกันตรงนี้บ้าง ดีนะเนี่ยมานั่ง ตลาดตรงนี้ มันเป็นงานหรือว่าเป็นอะไรอ่ะ มีน้ำเย็นๆขาย ขนมเบื้อง อ่ะลองมาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกตลาดเล็กๆอะค่ะ อยู่ตึกลิสา ใช่ไหม มีก๋วยเตี๋ยวยังมีอยู่โอ้ยก๋วยเตี๋ยวคุก เตี๋ยวคุกทรงเครื่อง ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวยังมีอยู่ ตึกลาสาทูลาสาทู ตึกลาสาทู นี่ มีประมาณนี้แหละค่ะ เป็นตลาดเล็กๆอยู่หน้าตึกอาคารลาสาทูอ่ะรักษาทูใช่ปะลาสาทูอ่ะเนี่ยชื่อเนี้ย ตามเนี้ยค่ะอยู่ตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่ นะคะ เป็นถนนย่านของ ใจกลางเมืองกรุงเทพ อยู่ติดกับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นช่วงกลางคืน โอ้ยวันเนี้ย วันหนึ่งบีบี้ไปถ่ายตั้งหลายคลิปอะ ฟอร์จูนเซ็นทรัลพระราม 9ถนนพระราม 9 RCA เพชรบุรี หลายที่แล้วนะ ตึกนี้อยู่ย่านใจกลางกรุงเทพอโศก เดี๋ยวคลิปต่อไปบีบี้จะมาอโศก เดี๋ยวฉันมาอโศกบ้าง แต่ว่า วันนี้ขอแค่นี้ นะคะ อยู่ติดกับ GMM Grammy อันนี้สะพานข้าม ถนนเพชรบุรี สะพานข้ามไปได้ เดินจน นิ้วเท้าล็อกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแยกเพชรบุรี เมื่อกี้เราไปพระราม 9มาเราเพิ่งออกจากตรงซ้ายมือ ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT เพชรบุรี ถนนเพชรบุรีนะคะ ขวามือนี้ก็ออกไปอโศกได้ เดี๋ยววันอื่นบีบี้จะวางแผนไปอโศกบ้างนะคะแต่ให้ดูคร่าวๆก่อน อันนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเพชรบุรีเดี๋ยวพี่ก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว ตรงนี้ก็เป็นแยกเพชรบุรีนะคะ แยกถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ตรงนี้ไปคลองตันได้ตัดกับถนนอโศกมนตรี นะคะ โน่น GMM แกมมี่อยู่โน่นตึก GMM แล้วก็มหาวิทยาลัยมสวศรีนครินทรวิโรฒนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนเพชรบุรีสำหรับวันนี้บีบี้ขอตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ